ศาลอาญายกคำร้องไม่อนุญาตให้ ทักษิณเดินทางไปดูไบรักษาตัวชี้อาการป่วยมีแพทย์ในประเทศตรวจรักษาประจำอยู่แล้วการไปพบบุคคลสำคัญเป็นเรื่องส่วนตัวจำเลยไม่มีเหตุจำเป็น หลังดอดมายื่นคำร้องวันเสาร์ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายทักษิณชินวัตร จำเลยในคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ได้ยื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักรโดยศาลมีคำสั่งให้นัดไต่สวนคำร้องในวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา และมีคำสั่งในวันเดียวกัน วันนัดฟังคำสั่งโจทก์จำเลยทนายจำเลยมาศาล หลังจากศาลได้ไต่สวนพยานแล้วมีคำสั่งในทางไต่สวนสรุปได้ความว่าจำเลยได้รับอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวระหว่างพิจารณาและห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร จำเลยมีความประสงค์เดินทางออกนอกราชอาณาจักรไปพำนักอยู่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ดูไบระหว่างวันที่ 1-16 สิงหาคม 2567 เพื่อพบแพทย์ซึ่งเคยตรวจรักษาอาการป่วยของจำเลยเกี่ยวกับปอดอักเสบเรื้อรัง ระบบหายใจและหลอดเลือดหัวใจเอ็นไหล่ขวาฉีกขาดและหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนในสถานพยาบาลที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ 2 และวันที่ 8 สิงหาคม 2567 โดยช่วงเวลาที่จำเลยพำนักอยู่ณ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จำเลยยังมีนัดหมายกับบุคคลสำคัญหลายคนเกี่ยวด้วยภารกิจส่วนตัวของจำเลยหลายเรื่อง จำเลยจะเดินทางกลับเข้ามาในราชอาณาจักรก่อนวันนัดตรวจพยานหลักฐานซึ่งศาลนัดไว้ในวันที่ 19 สิงหาคม 2567 เห็นว่าแม้จำเลยอ้างตนเองเป็นพยานเบิกความยืนยันถึงความจำเป็นที่ต้องเดินทางออกนอกราชอาณาจักรโดยมีเอกสารหลักฐานจากแพทย์สนับสนุนและนัดพบบุคคลสำคัญหลายคน โดยช่วงเวลาที่จำเลยพำนักอยู่ณประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นช่วงเวลาก่อนกำหนดนัดตรวจพยานหลักฐานก็ตามแต่อาการป่วยของจำเลยเป็นโรคที่เกิดแก่บุคคลทั่วไปและแพทย์ในประเทศไทยตรวจรักษาเป็นประจำอยู่แล้ว การเดินทางไปพบบุคคลสำคัญของจำเลยเป็นเรื่องส่วนตัวของจำเลยทั้งไม่มีพยานหลักฐานยืนยันชัดแจ้งถึงความจำเป็นดังกล่าว ประกอบกับช่วงระยะเวลาที่เดินทางใกล้กับวันนัดตรวจพยานหลักฐานในชั้นนี้ไม่สมควรอนุญาตให้จำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักร